น้ำตาหล่นบนขอบเตียง พี่ยังไปแล้วไม่รักเหมือนเดิม แบ่งใจให้น้องเพียงไม่กี่เทอมไม่นานก็เริ่มออกลายให้เห็น หวังเพียงได้กำไรโอพอใจซ่อนเร้น เห็นผู้หญิงทดลอง น้ำตาหล่นบนที่นอน เปียกหมอนยิ่งซับยิ่งซึมเต็มห้อง เมื่อเขานอกใจมันช้ำหรือไทยสุดหมองร้องไห้ในห้อง เป็นอาเจน เปิดเทปฟังปลอบใจห้ามมันไหลยิ่งรินฝ่ายทวินเขาจาง น้ำตาไหลพังเต็มถ้วย น้ำตาไหลพังเต็มถ้วยขอคนสวยเขานั่นหันเบื่อ เกิดมาจนบ่มีมอมเสือคือสันผู้ดี รักหมอบพี่มองมนทนคม ชมความรักสัวเขาให้จอยถอยใจแล้วสั่งคนตัวเก่งบ่ถอยอย่าเจงใจหุ่นหมุนมี เจอคนเด่นคนดีคงลืมถึงจะลืม ให้สงสารสักหน่อย ลวงฝากใจตามพี่ไปดังรอย ฝากความหวังรักหรือชังก็จะคอย พี่จ๋าอย่าปล่อยให้น้องนอนอกตรม ถึงตรมนางทนเอาไว้ ถึงตรมนางทนเอาไว้ รักไผ่นางก็บอกว่าผู้ชายแต่เจ้าใจมันแก่นไม้รักแต่อายขอรับความจริง ยิ่งใจเดียวบังเลยคือน้องสองใจนั้นมันคือตัวพี่น้องขอร้องพี่หยุดไว้แค่เขา คนอกตรมแสนเศร้าอดทนมาด้วยสัตย์ซื่อน้ำตาไหลในบอนสู่มือ เต็มห้องและที่นอนแก้มอ่อนอนอกหักรักพี่ ทนมาเป็นปี เพราะหลงเจ้า เจอคนเด่นคนดีคงลืมถึงจะลืม ให้สงสารสักหน่อย ลวงฝากใจตามพี่ไปดังรอย ฝากความหวังรักหรือชังก็จะคอย พี่จ๋าอย่าปล่อยให้น้องนอนอกตรม ถึงตรมนางทนเอาไว้ ถึงตรมนางทนเอาไว้ รักไผ่นางก็บอกว่าผู้ชายแต่เจ้าใจมันแก่นไม้รักแต่อายขอรับความจริง ยิ่งใจเดียวบังเลยคือน้องสองใจนั้นมันคือตัวพี่น้องขอร้องพี่หยุดไว้แค่เขา คนอกตรมแสนเศร้า อดทนมาด้วยสัตย์ซื่อน้ำตาไหลในบอนสู่มือ เต็มห้องเลอะที่นอนแก้มก็นอนอกหักรักพี่ ทนมาเป็นปี เพราะหลงเจ้า
สวย ยิ้มสวยๆ โอ้ย งาม
สวยมากเลยลูก จบสวยๆนะลูก ยิ้มคู่กันเลย
สวยค่ะ
สาม
โอ้อีหลาผู้งามเลยมื้อนี้สวยมากสวยมาก
สอง ครับ เดี๋ยว อันนี้คือพ่อขอโชว์ชุดเลยนะ
มองกล้องเลย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ขอภาพนิ่งก่อน
หนูหนู
ขอภาพนิ่งหน่อยค่ะ หนึ่ง สองสาม สายการบินสวรรณเขตแอร์ไลน์
สายการบิน พูดได้ไหมคะ
บอก เอา สายการบินสวรรณเขตแอร์ไลน์ยินดีให้บริการค่ะ หนึ่งสองสาม
สายการบินสวัสดี
เดี๋ยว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 
โอ้
สายการบินสวรรณเขตแอร์ไลน์ยินดีให้บริการค่ะ ผู้โดยสารที่ต้องการความสุขเชิญขึ้นเครื่องกับเราได้เลยค่ะ
โอ้
พูดนะ
เรียบร้อย
จบ
จื้อใดบ่เนาะ
เอาเอาเร็ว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 อย่าทำเล่น
อ่าหนึ่งสองสาม
สายการบินสวรรณเขต แอร์ไลน์อย่างนอกบ้านนี้เลย
เอาซ้ำ <laughs>
โอ้ยหลายพอด
เอาทำนั่นละ
ชื่อใดซ้ำนั่นล่ะ
ที่ได้ฉันนี่แหละค่ะ
เออเอาซ้ำนี่ก็เอาค่ะ
เออ
ผู้โดยสารทุกท่านกรุณาโซนเครื่องบอกจักสักอย่างอยู่แล้วสำนีนะคะสำบายดี พี่น้องเอ
สำบาย้ดีพู้นน่ะ
ย
โอ้ย ซิกไลซิกไลกันนะซิกไล
อ่ะ รอบนี้พ่อจะโชว์ชุดหนูนะหนูฟ้อนอย่างเดียวเลยนะก็ได้ฟ้อนอย่างเดียวก็ได้
อันนี้คือชุดประจำชนเผ่าของน้องธิดา
อ่าหนูหนูมาตรงนี้ หนูมายืนตรงกลางเลยทีนี้ ปึ๊บอ่าทีนี้หนูโชว์ชุดเลย โชว์โชว์ฟ้อนให้สวยๆเลยนะทีนี้
ฟ้อนลาวเหรอคะ
ใช่ฟ้อนแบบไหนก็ได้
แข็งจุกๆเลยนะคะ
ก็ยังไม่แข็งกึกดึกสิ
เอ้าฝอนมันฝอนแล้วมันก็แข็ง
มันฟ้อนยังไงมันฟ้อนแบบไหน
โอ้ยบ่ต้องเอาดอกซั่นเอาฟ้อนไทยนั่นล่ะซั่น
เอาฟ้อนให้ซะสันเอาแต่ชุดโชว์นี่เอา
โอเคหนูจะทำให้อ่อนก็ได้
อืมเอาเอานะ เตรียมพร้อมนะอันนี้คือโชว์ฟ้อนเพราะว่าพ่อจะตัดใส่ช่วงที่หนูฟ้อน นะ
เอาสวยๆเลยลูกเอาสวยๆเออเอาสวยๆ
เอาให้สวยนะ อ่า นะเพราะมันเป็นชุดชุดประจำชาติต้องเอาให้ให้ดี
สวรรค์เมืองลาววิววิววิว
นะพร้อมยัง ถ้าพร้อมแล้วนับนะ ห้าสี่สามสอง action ตามสวยเลยลูกเอาเลยโชว์ประจำชาติเรา โชว์ชุดประจำชาติเราโชว์ให้เต็มที่
น้ำตาหล่นบน ขอเตียงพี่ยังไปแล้วไม่รักเหมือนเดิม แบ่งใจให้น้องเพียงไม่กี่เทอมไม่นานก็เริ่มออกลายให้เห็น หวังเพียงได้กำไรโอพอใจซ่อนเร้นเห็นผู้หญิงทดลอง น้ำตาหล่นบนที่นอน เปียกหมอนยิ่งซับยิ่งซึมเต็มห้อง เมื่อเขานอกใจมันช้ำหรือไทยสุดหมองร้องไห้ในห้องเป็นอาจิน เปิดเทปฟังปลอบใจห้ามมันไหลยิ่งรินฝ่ายทวินเขาจาง น้ำตาไหลพังเต็มถ้วยน้ำตาไหลพังเต็มถ้วยขอบ่สวยเขานั่นหันเบื่อเกิดมาจนบ่มีมอมเสือคือสันผู้ดีรักหมอพี่มองมนทนคงชมความรักสัวเขาให้จอยถอยเจอแล้วสั่งคนตัวเก่งบ่ถอยอย่าเจงใจหุ่นหมุนมี เจอคนเด่นคนดีคงลืมถึงจะลืมให้สงสารสักหน่อย รวมฝากใจตามพี่ไปดังรอยฝากความหวังรักหรือชังก็จะคอยพี่จ๋าอย่าปล่อยให้น้องนอนอกตรม ถึงตรมนางทนเอาไว้ถึงตรมนางทนเอาไว้ รักใครนางก็บอกว่าผู้ชายแต่เจ้าใจมันแก่นไม้รักแต่อายขอรับความจริงยิ่งใจเดียวบางเลยคือน้องสองใจนั้นมันคือตัวพี่น้องขอร้องพี่หยุดไว้แค่เขาคนอกตรมแสนเศร้าอดทนมาด้วยสัตย์ซื่อน้ำตาไหลในบอนสู่มือเต็มห้องเลอะที่นอนแก้มเอานอนอกหักรักพี่ทนมาเป็นปี เพราะหลงเจ้า เจอคนเด่นคนดีคงลืมถึงจะลืมให้สงสารสักหน่อย รวมฝากใจตามพี่ไปดังรอยฝากความหวังรักหรือชังก็จะคอยพี่จังอย่าปล่อยให้น้องนอนอกตรม ถึงตรมนางทนเอาไว้ถึงตรมนางทนเอาไว้ รักใครนางก็บอกว่าผู้ชายแต่เจ้าใจมันกันไหมรักแต่อายขอรับความจริงยิ่งใจเดียวบางเลยคือน้องสองใจนั้นมันคือตัวพี่น้องขอร้องพี่หยุดไว้แค่เขาคนอกตรมแสนเศร้าอดทนมาด้วยสัตย์ซื่อน้ำตาไหลในบอนสู่มือเต็มห้องเลอะที่นอนแก้มเอานอนอกหักรักพี่ ทนมาเป็นปี เพราะหลงเจ้า
ท่าจบสวยๆนะลูกยิ้มสู้กล้องเลย สู้มาสู้มา สามสอง คัดสวยมากลูกไปเปลี่ยนชุดเลยให้ด่วนเลย
อุ้ย ขัดแค้น ล่มของเสือ